มาธิเป็นการช่วยทำให้เรามีจิตใจที่โปร่งเบาสบายนะและอะไรที่เป็นความทุกข์มันก็จะมลายสิ้นนะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนที่นั่งสมาธิ มีภาวะกรรมดีที่เสริมส่งให้มีจิต ที่ตั้งมั่นในกรรมดีเนี้ยเสริมส่งให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นมีสุขภาพแข็งแรงมีโชค มีลาภมีเงินมีทองนะโชคลาภในที่นี้มีหลายด้านโชคลาภเรื่อง มี ถูกลอตเตอรี่แล้วก็โชคลาภเรื่องสุขภาพโชคลาภเรื่องความรักโชคลาภเรื่องการงานการเงินนะ ขอให้มีโชคทุกด้านนะลูกนะ ในสิ่งที่เราตั้งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติสวดบูชาในการทำสมาธิบูชาในบารมีพระพุทธองค์ในศาสนาตนเองในการรับศีลห้าตรงนี้ก็ทำให้เรามีภาวะที่ดีขึ้นนะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆผ่อนคลายพนมมือนะพนมมือ ชื่อนามสกุลในวันนี้ได้ตั้งใจ ปฏิบัติบูชากรรมดี มีทานศีลภาวนา ปฏิบัติบูชาขอบุญกุศลนี้ หนุนนำชีวิตลูกและครอบครัวให้มีความสุขความเจริญอุปสรรคใดๆขอให้มลายสิ้น บุญกุศลนี้ขอแผ่ถึง ครอบครัวนะ พ่อแม่ ครูบาอาจารย์สามีภรรยาลูกหรือว่าเจ้านาย บริวารลูกน้องที่มีชีวิตอยู่ก็แผ่ถึงได้นะลูกนะให้กับคนที่มีชีวิตให้กับเทวดาที่คุ้มครองเขาให้กับ เทพเทวดาที่ปกปักรักษาเขานะแล้วก็ขออุทิศบุญนี้ที่ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติทานศีลภาวนาขออุทิศให้ เจ้ากรรมนายเวรนะที่ปิดกั้นทำให้ข้าพเจ้า มีอุปสรรคมีความทุกข์ใดๆขอบุญนี้ส่งถึงเจ้ากรรมนายเวรและขอให้เจ้ากรรมนายเวรเปิดทางให้ข้าพเจ้าได้มีความสุข มีความเจริญมีความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้นับจากนี้ไปด้วยเทอญสาธุ สาธุ สาธุหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆผ่อนคลายแล้วก็ค่อยลืมตานะ ตั้งจิตขอพรหนึ่งข้อนะ สาธุให้ร่ำรวยเก่งมากเลยลูก โอ้เก่งมากเลยลืมตาลูกลูกหมูลืมตา โอ้ ตบมือให้ตัวเองก่อนแล้ว โอ้เก่งมากเลยมากอดกัน ความเชื่อมั่น ความเชื่อมั่นครั้งที่สามความศรัทธา โอมสามครั้งอย่างนี้ โอมอย่างนี้ลูก โอม โอม พูดด้วย
โอ
โอม
โอ โอ
<laughs> เพียง
โอเค
เพียงสำเร็จสำเร็จเนาะ
คร
บายั
บ